อ่ะคลิปนี้มาคุยเรื่องรถถังจิตเมืองนนท์ นะ บางถัง ผมชื่นชอบเขานะผมไม่ได้ว่าไม่ชื่นชอบชื่นชอบเขามาก ผมมองตรง ค่าตัวเขาอ่ะไม่สมควรอยู่แค่นี้หรอกสิบกว่าล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านผมว่างตรงสมควรร้อยล้านนะ ทำไมอ่ะเพราะอะไร ไม่ต้องไปต่อยมาก กติกาไม่ต้องไปต่อยมากคน ตอนเนี้ย เอาบางถังไปโยงกับเทนชินให้ได้ เทนชินลงมาต่อยกับบางถังกติกาไหนก็ได้น่าดูทั้งนั้น คนทั่วโลกก็อยากดูทั้งนั้น จริงหรือเปล่า เออ จะบอกเลยว่าใครไม่อยากดู คอมวยจริงๆคอแฟนมวยจริงๆอยากดูทุกคนผมบอกให้เลยไม่มีทางไม่อยากดูครับผมนะ เออ นี่พูดให้ฟัง ว่าสมควรได้ร้อยล้านไหมสมควรครับผม เทนชินเนี่ยเขาดึงมาอย่างน้อยก็หลายร้อยล้านแหละที่จะมาต่อยเอามา ต่อยกับเธอถังเนี่ย ก็ลองเลยกติกาไหนก็ได้ คนอยากดูทั่วโลก ผมเชื่อ โลกใบนี้อยากดูอย่างน้อยครึ่งโลก <laughs> เอาสิลองจัดขึ้นมาสิ คุณจัดสนามไหนก็ได้ที่มันใหญ่ๆโตอ่ะ ผมว่าเต็มหมดอ่ะ จัดสนามสุดพระราไสยก็เต็ม <laughs> ผมมองตรง <laughs> จัดที่มันสนามใหญ่ๆโตๆของต่างประเทศเขาน่ะ ของทีมแมนยงแมนยูอะไรก็ได้ ใหญ่ๆอ่ะ เออ เอาสนามใหญ่ๆที่สุดอ่ะ ผมว่าคนอยากดูทั่วโลกครับผม จัดที่ประเทศไหนก็ได้ ผมมองตรงว่าคนอยากดูร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดผมเองผมมองตรงโอ้โหผมอยากดูมากไฟนี้เป็นไฟที่ ยิ่งใหญ่มาก ถ้ามันมีเกิดขึ้นจริงๆนะเป็นไฟที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นไฟที่สนุก ที่สุด ที่เคยเจอมา อยากให้มันเกิดขึ้นไหมอยากให้เกิด ค่าตัวรถถัง ควรร้อยร้อยล้านไหมก็สมควรร้อยล้านครับผมนะ เพราะว่างั้นนะนะมีช่องก็หลายช่องละมีรถถังก็ยังบอกเลยว่า อยากเจอเทนชิน มันก็เรื่องจริงทั้งนั้นนะใครไม่อยากเจอผมก็อยากให้คุณเจอ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบดึงดูดใจคนเลยแหละอยากให้ดูว่าคุณกับเทนชินนี่ใครแน่กว่ากันเอาอีกรอบสิ รอบที่แล้วอ่ะเขาโกงคุณไปอ่ะแต่รอบนี้ลองดูดิเอาให้ จังหนับเลยว่าใครของจริงใครของแท้ครับผม ครับผม อ่า คลิปนี้ก็มาพูดวิเคราะห์ให้ฟังตรงนี้ครับผม ว่าทำไมรถถังสมควรได้ร้อยล้านเพราะอะไร สมควรได้ตัวได้ร้อยล้านเพราะอะไร และสมควรเจอกับเทนชินเพราะอะไร เพราะคนทั่วโลกอยากดูครับผม ใครไม่อยากดูมันไปไม่ได้ ถ้าคุณดูมวยเป็นคนรู้จักมวย ต้องอยากดูทุกคนในประเทศไทย ขนาดคนไม่รู้จักมวยก็ยังต้องอยากดูครับผม ถูกต้องไหมครับ เออ เอาพูดกันด้วยเหตุด้วยผลให้ฟังนะ เออ พูดความจริงให้ฟัง ใครชอบก็ฟัง ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ครับผม นี่พูดให้ฟังว่ารถถังกับเทนชินน่ะ มันน่าจะถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ยังไม่แก่ทั้งคู่ ถ้าปล่อยให้แก่กว่านี้ไปมันก็ไม่สนุกแล้ว เหมือนบัวขาวเนี่ยอายุมากแล้วไปต่อยเนี่ยมันก็เรียกได้นิดๆหน่อยมันก็ไม่สนุก มันไม่มีใครดึงดูดที่ว่าอยากดูทั่วโลกมันไม่มีแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณตอนนี้รถถังกับเทนชินถ้าขึ้นป้ายประกาศมาเมื่อไหร่นะโอ้โห มันจะเป็นไวรัลเลย ไวรัลที่แบบ คนอยากดูทั่วโลกครับผม โอเค คลิปนี้ฝากไว้ให้คิดแค่นี้นะครับผม รถถังอยากได้ร้อยล้าน เทนชินก็ต้องมา เราต้องเจอกัน